ตอนนี้อยู่กันที่โรงแรมสันธยาเกาะยาวใหญ่ค่ะ
เกาะยาวใหญ่เออ วิวไม่ธรรมะ วิวไม่ธรรมะสองชั้นนะจ๊ะ
บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูนะคะ
<laughs>
มึงมันอ้วกใส่ทั่วกูไม่ไหวแล้ว กูจะอ้วก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
กูต้องพูดแบมเนาะ
บูม
เออ กูจะพูดก่อนเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแบม
บู
สตอรี่
เอาใหม่กูไม่ทัน story
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแบม
บูม story
สตอรี่ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแบม
บูม
สตอรี่
วันนี้เราอยู่กันนี่ไม่ได้ยินแน่เลยไป
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแบมบูมสตอรี่
เอ้ยกูลืม story
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแบมบูมสตอรี
สอรี่ วันนี้
วันนี้เรามีกันอยู่แค่สองคน เพราะว่าเป็นรายการของเราแล้ว
ใช่
กินเที่ยวตามสไตล์ของพวกเราสองคนค่ะ
ใช่
ตอนนี้เราอยู่กันที่
สนามบินสุวรรณภูมิ
เรากำลังจะไปภูเก็ตกันค่ะ
activity ของเราจะเป็นยังไง เรารับชมกันเลยนะคะ ไข่มุกอันดามัน
สวรรค์เมืองใต้
หาดทรายสีทอง
สองวีรสตรีบารมี
บารมีบุพเชม
ตอนนี้เราอยู่กันที่
ภูเก็ตค่ะ
ใช่
ตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะคะ
ถึงกันประมาณช่วงเย็นเนาะ
แต่เราโชคดีอีกอย่างนะคะ ฝนไม่ตกเลยค่ะมาวันนี้
กลัวอาถรรพ์มึงอย่าพูด กูกลัวมาก
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราจะข้ามเรือไปที่เกาะยาวใหญ่กันค่ะ
ใจใหญ่เพราะว่าเราจะไปพักกันที่
เกาะ
เฮ้ยโรงแรมมาชื่อโรงแรมสันธิยาค่ะ เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ
ค่ะเกาะยาวใหญ่ มาลุ้นกันค่ะว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกหรือไม่ ไปกันเลยค่ะ Good morning ค่ะ
เจ็ดโมงสามสิบห้าวันนี้เรา
เดี๋ยว จะไปเกาะยาวใหญ่ไม่มึงกูลืมแค่ขี้ตาด้วยนะ
เรามีนัดลงเรือที่ท่าเรืออ่าวปอตอนเที่ยงเดี๋ยวขอไปแต่งหน้าก่อนนะคะ
ตอนเที่ยง
แล้วเดี๋ยวถึงอ่าวปอแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่
ไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย
อันยอง
อันยอง
ตอนนี้เรากำลังจะไปเช็คอินขึ้นเรือกันนะคะ กับทางสันธิยา
Okay, we have some place here to sit and some chairs outside.
โอเค
โอเค
To sit in.
เอาไซดีกว่า
โอเค
Okay, you prepare your I D card and vaccine. I will come to you for the check-in process now.
โอเค เดี๋ยว I wait here thank you เดี๋ยวเขาจะมีเช็ควัคซีนนะคะ
โอเค
หรือว่าหลักฐานการตรวจโควิด
สำหรับคนที่มีสองเข็มนะคะ ก็สามารถเข้าได้เลย แต่ถ้า
เข็มเดียว
ยังไม่ครบสองเข็มต้องมีผลตรวจยืนยันเป็น antigen test หรือว่าเป็น
ใช่
พี ซี อาร์ ได้ค่ะ
ได้ค่ะ สวยมากสวยไม่ไหวค่ะ Oh my
อันนี้อันนี้เก้าเข็มนะสามคน นี้
เก้า เข็ม
god Oh my god ไปเลยจ้า ไปขึ้นเรือกันนะจ๊ะ <laughs> จะอ้วก จะอ้วก ไม่ไหว อุ้ย ไปกันนะคะทุกคน เดี๋ยวจะตกน้ำ
ก็ค่อนข้างเยอะ
รักกูไหมกูเนี่ย
แบม
บูม
สตอรี
sorry ก่ระบอกเปิด ตอนนี้เราอยู่กันที่มือถือที่กระบอกก็เปิด
ตอนนี้อยู่กันที่โรงแรมสันธยาเกาะยาวใหญ่ค่ะ
เกาะยาวใหญ่เออ
ที่โรงแรมห้านะคะ Hotel number five ในแผนที่ก็คือจะอยู่ที่ตัว L ค่ะ
อืม
อ่าอาหารเช้าจะเริ่มเจ็ดโมงเช้าถึงสิบโมงครึ่งนะคะ ถ้าจากวิลล่าหนึ่งหนึ่งสองสามอันนี้สามารถเรียกรถไปได้เลยค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นห้องสี่หนึ่งศูนย์สองอะค่ะ
สี่หนึ่งศูนย์สองเดินเดินไปห้องอาหารได้เลยค่ะ ได้นิดเดียว
โอเค ได้
มีอาหารกลางวัน คือ มึงว่าเราสวยแบบ
มึงกูให้มึงสวยแล้วก็น่ารักเพราะว่ากลัวเป็นคนเซ็กซี่
ได้ได้
อันนี้ก็จะเป็นรถที่ <laughs> เขาเรื่อง รถที่เขาจะไปส่งเราตามที่พักต่างๆนะคะเราจะไปถ่ายตรงนู้นเหรอ วันนี้จะถือว่าเป็นโชคดีของเราเพราะว่า
ฝนไม่ตก
ฝนไม่ตกแล้วก็ท้องฟ้าสวยงามมากแต่ไม่อยากอวยเยอะเพราะว่าเราจะอยู่ที่นี่ <laughs> ด้วยกันสามวันสองคืนก็เลยกลัวว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกแล้วก็พรุ่งนี้เราก็จอ่งที่นั่งแบบเป็น
ใช
sunset เอาไว้ด้วยก็เลย อวยพรให้ฝนไม่ตกนะคะ
นะคะ
ตอนเช้ากิจกรรมเยอะนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าห้องพักของเราแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเปิดห้องดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง
ไปดูกันเลยค่ะ
ของเราเป็น
พูลวิลล่า
พูลวิลล่าจ้า open open ว้าว วิวไม่ธรรมะ วิวไม่ธรรมะ
วิวนะจ๊ะ
สองชั้นนะจ๊ะ
อันนี้ที่เราพักก็จะเป็นห้อง
ไปค่ะ เออเป็นพูลวิลล่าสองห้องนอนสี่คนนะคะ พูลวิลล่าจ้าพูลวิลล่าจ้า แดดดีมาก I love sun สุดๆจริงๆ แม่แนะนำห้องพักหน่อยค่ะ ไปเปิดประตูไปเปิดประตู <laughs> สระว่ายน้ำเอ่ยเบาะเอ่ยตรงนู้นนัดนวดได้ นี่เป็นอะไร living room living ห้องแต่งตัวหนึ่ง เอาไป เขาเรียกว่าอาบแดด อาบแดดได้
เอาไว้ ใส่ของเอาเอาออกไปข้างนอก
ตรงนี้ก็เป็น เป็นหน้าต่างโต๊ะ
เออวิวดีมาก
โต๊ะ อันนี้ ห้างน้อม
ห้องน้ำ
เก่ง เซิร์นเซิร์นเซิร์นห้า
นี่นะคะก็จะเป็นอาบน้ำ outdoor นะคะ
อันนี้เป็นโซน indoor มีร่มเอ่ยอะไรเอ่ย
พระเจ้าสิกลางร่ม
เฮ้ยมึงมันลำบากว่ะ เออกลางได้แค่นี้เหรอ
ค้างได้อีก เออ
กูขอไปลองข้างนอก
ถ้าเจ้าเป็นสาว
อุ้ยเหี้ยชน
ถ้าเจ้า เป็นสาวเจียงใหม่
มึงทำทำไมก่อน
เกินบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว สาวแล้ว
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว
ทำไมต้องร่อนอ่ะ
เอาก็ไปเป็นสาวแล้วก็ต้องแบบโชว์ทักษะอุ้ยมึงเราเขาพังแล้ว
เปิดไปดู อ้าวแบมทำพังค่ะ โอ้
อ่า
มุมดีมาก เออ
ห้องนอน เป็นแบบสวีทนะ สวีทอยู่
อืม เสียดายไม่ได้พาแฟนมา
เสียดายไม่มีแฟนว่ะเสียดายไม่มีแฟนว่ะ
อ้า เฮ้ย เราได้ห้องวิวดีอยู่นะ
ห้องเราดีมากค่ะเพราะว่า
เนาะ เพราะว่าแสงมันเข้าอ่ะ
แสงเข้าแล้วก็ไม่มีต้นไม้แบบ
ใช
กีดขวางใดๆเลยห้องดีมาก
่ เออ ถ้าได้ห้องนู้นมันก็ไม่ได้มีต้นไม้ต้นนู้น เออ ถ้าได้ห้องนู้นมันก็ไม่ได้มีต้นไม้ต้นนู้น เออ ถ้าได้ห้องนู้นมันก็ไม่ได้มีต้นไม้ต้นนู้น สงสารกันหน่อยจะไหม ฉันบ้างสิเธอ เออร้องไห้
ยามเจอ คู่เคียงคนใหม่
เออ
ทำไมตัวเองด้วย ฮัลโหล เมื่อกี้เราไม่ได้ไปดูห้องข้างล่างกันเพราะว่าห้องเรามีสองชั้นนะคะ อันนี้เรากำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเล่นน้ำกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราลงไปดูห้องข้างล่างก่อน ห้องข้างล่างก็เป็นห้องของคุณบูมนะคะ ตามไป ตอนเย็นแล้วบรรยากาศดีมาก ไปดูห้องคุณบูมกันดีกว่า เคที เฮ้ย เปิดประตูให้กู ฮู้ ไม่มืดมัวอ่ะนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นห้องของคุณบูมนะจ๊ะ เมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายข้างล่าง กูก็เลยตามลงมานะจ๊ะ โอ้ ไม่รู้เลยว่าพกอะไรมาบ้าง
โอ้ my god ก็มึงรื้อกระเป๋า ออกก่อนไง
shower เอ้ย
แต่มันดอก
ดูเสื้อผ้า แต่มันมืดอะคุณบูม <laughs> ของมึงก็มีบันไดขาย่างนี่ ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมพวกเราถึงชอบรำ เพราะเราชอบศิลปะวัฒนธรรมโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนุมานหนึ่ง ชุดว่ายน้ำฉันนะแบบว่าเข้าวินมากเลยอ่ะคุณบูมขอดูชุดว่ายน้ำข้างในหน่อยค่ะ
สวยนะพอพอมาเจอไม้อ่ะ สีกูรู้สวยมากเลย
สีสวยไหมขอดูขอดู สุดปัง pose pose
กูเหมือนแอนชิลีปะ
And Anchilee Scott Kemmis, Thailand.
ถูก แต่กูเป็นน้ำตาลนะ โอ้ย
ต้องเปิดเพลงบิวเลย
เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไม่ใช่สิ ข้างบน
ข้างบน
ข้างบนค่ะ
감사합니다. 안녕하세요, 뱀. Hello, good morning.
เคยอยู่เลย
Little me. เอามึงโซโล่แล้วอ่ะจะอ่ะอ่ะอ่ะมึงมึง โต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  มึงมึงมันอ้วกใส่ทั่วมึงมันอ้วกใส่ทั่ว มึงมันอ้วกใส่ทั่วกูไม่ไหวแล้วกูจะอ้วก Good morning ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปทานอาหารเช้ากันนะคะ เมื่อคืนก็หนักหน่วงไปนิดนึง ทำให้ตื่นเช้ามาร่างกายแห้งค่ะ เมื่อคืนแบมจ้า แบมเมา ก็อึ้งน้องสายตา เออ เออ ไกลปะ <laughs> มึงมึงมึงดูมันดิ แบมเมานะคะ แล้วแบมก็อ้วกใส่ถ้วยอ่ะทุกคน มึงมึงมันอ้วกใส่ถ้วยมึงมันอ้วกใส่ถ้วยนี่อุบาทจะอ้วกทำไม่ได้ยังไงคนพันนี้
นินทากูเลยแหมไม่มันมันแกว่งอะกูไม่อยากนั่งตรงนั้นดูหงายท้อง
อะไรมันแกว่ง
กูอ้วก
ไม่มีอะไรแกว่งเลยนะอีแบม
กูแหละตัวกูน่ะแกว่ง
เสียใจวะ
กูไม่เสียใจเลยกูทำเต็มที่ไม่มีใครช่วยเหลือกูเลยกูอ้วกแล้วก็เก็บ
โอ้ยใครจะไปเก็บอ้วกอุบาทอุบาท
แล้วก็อ้วก แล้วก็เก็บ ไม่กูไม่ได้อ้วกเลยเธอกูอ้วกใส่ถุงแล้ว
นั่นแหละ อุบาท
กูก็อ้วกใส่ถ้วยกูก็เลยเอาถ้วยไปใส่ในถุงแล้วก็เอาถุงไปวางไว้หน้าห้องแล้วก็เดินไปเยี่ยวพอเยี่ยวเสร็จอ่ะนั่งพื้นหน่อยนั่งพื้นเอาอ้วกสักนิดนึงสักนิดใช่ทำไมพอกูออกมาแล้วมึงก็บอกว่ามึงไปอ้วกมาใช่ไหมกูได้ยินนะ
อุบาทจะอ้วก เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน
ตอนนี้เรามาดู sunset กันนะคะ ดีที่ว่าตอนแรกฝนตก แต่ว่ามันก็แบบเบาลงให้เราได้แบบชื่นชม
ใช่
พรุ่งนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ
บรรยากาศดีมาก
พรุ่งนี้
เดี๋ยว อินเสิร์ต ให้ดูนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับ
ค่ะ
ไปที่สุ
ก็ถือให้หน่อยค่ะจะไปพูดกับเพื่อนพี่เขาช่วยถือกล้องให้หน่อยค่ะจะไปพูดกับเพื่อนขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพอดีไปจ้างไปวานพี่เขามาถือกล้อง
เราไปสามวันสองคืนกับการที่เราอยู่ในสันธยาค่ะ
จริงๆเออจริงๆเขามี activity ให้ทำมากมายนะคะ
ใช่
มี surfboard ปิกนิก
พายเรือคายัก
beach อ่าพายเรือคายัก
สำหรับใครที่มีเด็กก็มีเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็น playground สำหรับเด็กสนามเด็ก่เล่นแต่อยู่ในร่มอย่างเงี้ยค่ะ
ใช แล้วก็สำหรับสายนวดนะคะเขาก็มีนวด
มีนวดประทับใจประทับใจอาหารเช้าประทับ
ใช
ประทับใจทุกทุกอย่างเลย
่
แต่ว่าพวกกิจกรรม activity เราไม่ค่อยได้ทำเพราะว่า
เรามาพักผ่อนค่ะ
เราขี้เกียจ <laughs> ใช่
ขี้เกียจ แบบเมาค่ะ
มันก็เมาค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดภาพ behind the scene ในคืนแรกของเราให้ดูกันนะคะ
ยังคงทำตัวเหมือนเคยเคยบำความเข้าใจกันไปมันก็ซ้ำเก่าทั้งทั้งที่รักกันแต่เราเข้ากันไม่ได้เลย
นิดเดียวค่ะนิดเดียวพอ ก็ถือว่า happy สามวันสองคืนของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ ก็อันนี้เป็นรายการใหม่ของพวกเราสองคนนะคะ
ใช่แล้วก็เป็นคลิปแรกของเรา แต่ว่าเฮียยังอยู่นะคะ แต่แค่ว่าเราจะรอปุ่นให้เขาสามคนก่อน
ถึงจะเป็นเฮียค่ะ อันนี้ก็เป็นรายการแยกออกมาจากเฮียก็เป็นรายการ BAM BOOM STORY นะคะ
ฝากพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เมาอยู่คนเดียวกูยังไม่ได้เมาเลยกูบอกว่าวันนี้กูขอเมาก่อนนะ กูกินเยอะกว่ามันอีกวันเนี้ย เดี๋ยววัน เดี๋ยววันหน้า เดี๋ยววันหน้าอ้า เดี๋ยววันที่อุ่นขอน้ำหน่อย
เฉย